Daddy, Mommy, I love you. Grandpa, Grandma, I love you. Uncle Son and Auntie Pooh, I love you. You are my family. Daddy, Mommy, I love you. Grandpa, Grandma, I love you. Uncle Son and Auntie Pooh, I love you. You are my family.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย สัปดาห์นี้เรายังเรียนในเรื่องของครอบครัวของฉันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้กิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัว เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
จะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้กิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆสามารถทำร่วมกับบุคคลในครอบครัวได้นั่นเองค่ะ กิจกรรมแรกนะคะนั่นก็คือการทำงานบ้านค่ะ อาจจะเป็นการกวาดบ้านถูบ้าน เล็กๆน้อยๆนะคะ การตากผ้าที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะก็คือการดูทีวี การดูหนังฟังเพลง ที่ทำร่วมกันในครอบครัวได้นะคะ ต่อไปเป็นการรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันที่คุณพ่อคุณแม่กลับมาจากที่ทำงาน ทุกคนก็จะรอทานอาหารพร้อมกัน ก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะ เมื่อถึงวันหยุด เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่มาทำสวนค่ะ ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ รดน้ำต้นไม้ จะทำให้เด็กๆนะคะ ใช้เวลาว่างอยู่กับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไปค่ะ กิจกรรมการทำอาหารร่วมกัน เช่น เด็กๆอาจจะช่วยคุณแม่ล้างผัก คุณพ่อช่วยหั่นผักก็ได้นะคะ เป็นการช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ทำให้อาหารอร่อยยิ่งขึ้น และทุกคนมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไปนั่นก็คือการไปเที่ยวนั่นเองค่ะ การไปเที่ยวพักผ่อนเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะ เป็นการไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวข้างนอกบ้างนะคะ ทำให้เรามีความสุขมาก เด็กๆก็ชอบมากเลยค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนั่นก็คือ การออกกำลังกายนะคะ เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า หรือคุณตาคุณยายมาออกกำลังกายพร้อมกัน จะทำให้เด็กๆนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรง ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง และทุกคนมีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมดีๆ ที่คุณครูนำมาสอนในวันนี้ ช่วงนี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านสามารถนำกิจกรรมที่คุณครูสอนไปทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ หรือท่านผู้ปกครองได้เลยนะคะเด็กๆ
ใบงานศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมใบงานหน้าที่ 27 นะคะ เขียนชื่อทุกครั้งก่อนทำงานนะคะลูก ภาพนี้เป็นภาพน้องก้องและคุณพ่อทำกิจกรรมร่วมกัน นั่นก็คือเตะฟุตบอลใช่ไหมคะ ใบงานใบนี้ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะ หรือว่าวาดภาพลายเส้น ภาพน้องก้องกับคุณพ่อนะคะ วาดตามรอยปะให้หมดก่อน แล้วเด็กๆค่อยระบายสี ใบงานใบนี้อนุญาตให้หนูระบายสีแค่ภาพด้านล่างนะคะลูก ระบายสวยๆนะคะ อย่าให้ออกนอกกรอบ ต่อไป เตรียมใบงานในหนังสือ ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ สาระที่2 เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล และสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ หน้าที่ 8 หน้านี้นะคะ เดี๋ยวก่อนทำใบงานหน้านี้ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนการออกเสียงคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย เอ เด เอ็ด และ เอ เก เอก ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ อ่านคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเอเดอเอ็ดกันนะคะ อ่านตามกันเลยค่ะ W V E A D D V E D wed แต่งงาน B B E A D D B E D bed เตียงนอน R R E A D D R E D red สีแดง ต่อไปเป็นคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย เอ เก เอก อ่านตามนะคะ P P E A G G P E G peg หมุด L L E A G G L E G leg ขา B B E A G G B E G beg ขอ K K E A G G K E G keg ถังขนาดเล็ก อ่านทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ Wed แต่งงาน Bed เตียงนอน Red สีแดง Peg หมุด Leg ขา Beg ขอ Keg ถังขนาดเล็ก ต่อไปให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ สาระที่2 เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล และสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เปิดไปที่หน้า 8 ให้เด็กๆนะคะลูก โยงเส้นจับคู่ภาพ การทำกิจกรรมในครอบครัวกับคำศัพท์ ภาพแรก เป็นภาพเด็กกำลังขอนะคะ ภาพที่2 เตียงนอน ภาพที่3 แต่งงาน ภาพที่4 เด็กใส่ชุดสีแดง ภาพที่5 ขา ภาพที่ 6 ถังขนาดเล็กนะคะ ไปดูคำศัพท์ด้านซ้ายมือ อ่านพร้อมกัน อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ W E D wed แปลว่า แต่งงาน เด็กๆก็โยงคำศัพท์คำว่า wed ไปหาภาพแต่งงานนะคะคำที่สองอ่านพร้อมกันค่ะ เลเอเก leg แปลว่าอะไรคะขา เด็กก็โยงไปหาภาพ คุณแม่กำลังทายาที่ขานะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ R E D red แปลว่า สีแดง ก็โยงไปหาเด็กที่เด็กและคุณพ่อใส่ชุดสีแดง ต่อไปคำที่สี่นะคะ B E G beg beg หรือว่า beg แปลว่า ขอ โยงไปภาพแรก ต่อไปคำที่ห้า B E D bed แปลว่า เตียงนอน โยงไปหารูป คุณพ่อแม่ คุณพ่อคุณแม่แล้วลูกที่นั่งอยู่บนเตียงนะคะคำสุดท้าย เค cake แปลว่า ถังขนาดเล็ก เด็กๆก็โยงไปหารูป เด็กที่กำลังถูบ้าน และมีถังขนาดเล็กอยู่ข้างๆนะคะ เสร็จแล้ว อย่าลืม ทบทวนและฝึกอ่านกันด้วยนะคะ จะได้อ่านเก่งๆค่ะ อ่านคำศัพท์ ต่อไปให้เด็กๆนะคะ เตรียมใบงานเสริมทักษะนะคะลูก หน้าที่ 71 เป็นใบงานหน้าสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะคะลูก ไปฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์กันเลยค่ะ
I, E, ill. I, E, ill. I, E, ill. I, I, insect. I, I, insect. I, I, insect.
ใบงานหน้าที่ 71 นะคะลูก เป็นตัวอักษร I พิมพ์ใหญ่ และ I พิมพ์เล็กนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประสวยๆเลย เมื่อเขียนเสร็จแล้ว มาเขียนคำศัพท์ด้านซ้ายมือ อ่านตามคุณครูนะคะ I double L ill ป่วย I N S E C T insect แมลง ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์ที่ช่องที่อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเลย เมื่อเขียนเสร็จ ระบายสี ภาพเด็กที่กำลังนอนป่วย และรูปแมลง ระบายให้สวยๆเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานคุณครูที่สำคัญนะคะ เขียนชื่อทุกครั้งก่อนทำใบงาน วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูปุ้มต้องขอตัวลาไปก่อน คุณครูให้เด็กๆนะคะ หยุดพักผ่อน2วัน วันเสาร์และวันอาทิตย์ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ